เอาเว้ยเอาเว้ยตานี้มาเร็วตานี้มาเร็ว
เอ้ย
เอา
โทษโทษโทษลกไม่ได้กดนานเฮ้ยมาจากไหนวะเนี่ย
กูต้องการแล้วกูจะตายแล้ว
แม่งไอ้กลางวงอีกแล้วเหรอ ไปได้เวลา ยำให้เละละ
มัน ก็ได้
เดี๋ยวลงอยู่ไปเนี่ย
เต็ม energy เต็มไม่ใช่เหรอหอบได้ไงเนี่ย energy เต็มมาแต่หอบอะ
เล่นเซฟนะ
ฉันยังเป็นแบบนี้
เอาอีกแล้ว มาเวเศร้าอีกแล้วเพื่อนกู
ฉันไม่เคยจะลืมไป
อย่าเพิ่งร้องเพลงมันติดลิขสิทธิ์ไอ้เหี้ย
อ้าวคุณโจอัดคลิปเหรอ
กูอัดกูเคยบอกไหม
โอเคเข้าใจละ
<laughs> ก็ให้ทุกคนดึงประสิทธิภาพของตัวเองออกมาไง
ปักเลย
ดึงออกมาเลย
ได้เลย
เออ
รู้แล้วว่าไม่พูดละไม่พูดละ
แต่ตอนนี้รู้แล้วตอนนี้รู้แล้วทำเป็นไม่รู้แล้วกัน
อ่า
โอ้ยมันคงจะแกล้งได้หรอไอ้เวน <laughs> ไหนวะเนี่ย
ก็ตัดต่อไง
อย่างน้อยก็แบบ เอ๊ะเดี๋ยวนะ
เฮ้ย
โอ้นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ประสิทธิภาพนายทดถอยนะไม
อ่า
โดน damage เลยอ่ะพอรู้ว่าอัดคลิปอ่ะอ่อนลงแล้วเนี่ย
ใบมันโดน ตามเนี่ยกู
อ่อนแอยิ่งนัก รับไม่ได้รับไม่ได้
ตาบอดตาบอดผีบอดแล้ว
ไอเด็กแม่ง
ไม่ผีตามมาแล้วระวัง
มากันหน่อยมากันหน่อย
หมาเป็นเหี้ยอะไรกูเนี่ย
ฉันกำลังสวดอยู่
มาไว้มาไว้ โอเคอยู่ชั้นล่าง
ผีอยู่ไหนผีอยู่ไหน
เออรีบสวดได้ป่ะรีบสวดได้ป่ะเดี๋ยวกว่ากูจะตาย
ได้
สวดอยู่สวดอยู่
เดี๋ยวจัดให้
ตรงนี้มีกล่อง
อ้าวไอ้ <laughs> มาเมื่อไหร่วะเนี่ย
สวดไวมาก ผมมีไอ้ที่เสียบไงผมก็เลยเอามาสวดเลย
โอ้ ก็เดินหาตั้งนานเลย
ผมถือไว้ตลอดอ่ะ
เอ้ย
จัดไปปั้น
เฮ้ยคุณโจนี่เด็กเฮียนี่ไหม
<laughs> เด็กเหี้ยอะไรอยู่เท่ามึงไอ้สัตว์ โอเคไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
พี่ป้าแขนกูดิว่า
ผีกลับมาละ
โอเค
หัวเขียว
โอ้ยเขาไปแดก
เรียบร้อย
ไอ้99ไว้99ไว้เอ้า
น้อง
เออ
รีบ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 
ชิบหายละ
มีคนโทรมาคุณโจรับสายดิ
ฮัลโหลครับนั่นพี่ฟ้าหรือเปล่า อ้าวไปไหนละ
เฮ้ย
ไม่ใช่ครับ
หมัดตะปู
อะไรวะ
ผีอยู่ไหนจ้าผีจ้า
<laughs> อะไรกันเนี่ย
มาแล้ว ทางขึ้นอยู่ไหนวะนี่ไง
โอ้ย
เจอแต่ทูบว่ะเพื่อนไม่เจอไอ้นั่นแหละไม่เจอเลย
มีมีดอยู่ ใครพามาวะเนี่ยไอ้ผมมีนั่นอยู่อะแต่ว่า โอเค มาตัวที่สองปักหัวไป
ว้า
มาร์คไว้ให้หน่อยทูบไปไหน
ทูบอยู่นี่ทูบอยู่นี่
มาไว้มาไว้
อ๋อไม่รู้ทูบกูไม่รู้อ่ะน้องเดินหาดู
อ๋อตอนนี้ตัวที่สองกำลังจะ
ผีเดินผ่านกูไปแล้ว
จับอยู่
ไม่เหรอ
นึกว่าแข่งเกมไอ้เหี้ยจริงจังไอ้สัตว์เลย
เฮ้ยเขาทุบตู้เหรอ
ไม่ได้จริงจังเลย
เออเขาทุบตู้ที่กูซ่อนเนี่ย
ไม่แต่กูรู้สึกกูจริงจังมากเลยตอนเนี้ย
กูไปแล้วกูล่อตีนมาให้
ใช่
จริงจังเลยโอ้ชิวๆกับผีเลยเนี่ย
ผีตัวนี้ไม่น่ากลัวเลยนะ
ไม่แต่พออยู่คนละดิสแล้วอะ
ผีที่กลัวคนนะ คือ
อ๋อ
เราไม่รู้มูฟพี่ก็เลย
นายกลัวผีที่กลัวคนไง
โอ้ยโอ้ยลากอะพี่เอางี้เหรอ ห้าววะพี่มาดิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่ห้าววะห้าวมาดิโอ้
ไหนไหนไหน mark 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 ผี mark ผี
โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยว
อยู่ชั้นบนหรือชั้นล่างเนี่ย
หาไม่เจอหาไม่เจอหาไม่เจอ
ชั้นล่างชั้นล่าง
เนี่ยมาได้
หาอาวุธกัน
เอาไอ้ใครขวางวะ โอ้ย
คนเราพลาดกันเลย
ไอ้เหี้ย ตายแล้วเนี่ย
มี ตรงไหนต้องสวดอีกไหมเนี่ย มีธูปเต็มเลย
หา
เออธูปเดินผ่านธูปมาเต็มเลย อันนี้มันขาดอะไรวะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
อ๋อนี่สวด
เปิดปั๊บล้างไหมล่ะ
<laughs> โจยก็เราสองคนนี่ทำพิธีอย่างเดียวอะ
คู่เดิมคู่เดิม
ตอนนี้กูหายาอยู่นะ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
คือคู่ใหม่เมื่อกี้นี้
ตัวอยู่ไหน
ปักหัวไป
เออเสียบ
เย่ แต่ผมจะตายแล้วอะผมขอหนีก่อนนะ
แล้วก็ผีกรีดร้อง
ผมก็จะตายละ หาที่โซ่ก่อนหาที่โซ่ที่จะไปก่อน
เอาอยู่เจอแล้ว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 เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
ขาดอะไรขาดอะไรขาดธูป
หาทุบทุบทุบ
ธูปอยู่นี่ธูปอยู่นี่ธูป mark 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 โอ้ข้างบนเลยอะ
ผีลงชั้นล่างมาแล้ว
ทางโถงกลางก็ได้คือทางโถงกลาง
มาช่วยสวดทีเดียวจบเลยปะ
โอเคมา เฮ้ยเอาให้เสร็จไป
เดี๋ยวเอาตะปูปักก่อนเอาตะปูปักก่อน
อุ้ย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 เข้ามาแล้ว ทำอะไรพี่
วิ่งไปข้างล่าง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 พวกนายรอไปข้างล่างพวกนายรอไปข้างล่าง
วู้ โอเคได้ได้ได้ ซ้อมไปแล้วซ้อมไปแล้ว
เอามาตามกูแทนมาตามกูแทน
กู ของกูจริง
แล้วเขาตามกูเขาตามกูสวดเลยสวดเลย
โอเคโอเคได้ได้ได้กูสวดเลยแล้วกัน นี่เป็นทีมงานมากอะจังหวะเนี้ย
skill check ดีๆนะ skill check ดีๆนะ
อ๋อ
Q E E อุ้ยไอ้เหี้ยพลาดนะสุดท้าย
กูจะไปเยาวโลกแล้วเพื่อน
ไม่เป็นไร
ก็บอกแล้วไม่ใช้ยา
เราล้างแค้นให้ เออนายแบบเล่นยาแล้วหยุดเล่นมันก็จะอย่างนั้นแหละของมันจะขาด
อะไรเล่นยาอยู่เล่นเลย
เออเอาเว้ยเอาเว้ยตานี้มาเร็วตานี้มาเร็ว
เอ้ย
เอา
เอา
โทษโทษโทษลกไม่ได้กดนานอุ้ยมาจากไหนวะเนี่ย
มา
กูต้องการแล้วนะกูจะตายแล้ว
แม่งไอ้กลางวงอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยขอตามกูอะ
ปั้นจัดการปั้นดิ เดี๋ยวขอยาขออะไรก่อน
ไหนวิ่งมาทางเราวิ่งมาทางเรา
โอ้ย
เฮ้ยโอ้ยแซ่
โอ้ยพิธีสุดท้ายจะเสร็จอยู่แล้ว
พิทักษ์โลก อะไรพี่อะไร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 
หากล้องหั
อ่ะโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บ
โจคุณโจล่อลงไปล่อลง
เขาลงไปแล้ว
เขาตามกูเขาตามกูเขาตามกู
โอเค
ก็เห็นยันบนหลังกูไอ้เหี้ยยัน
เย้ย
นะโมพุทธายะเออ
มันเรืองแสง ไอ้เหี้ยเคยล่อมา นิ่งไว้ปั้นนิ่งไว้ปั้น
พี่จะกระสวกกูแล้วเฮ้ยเร็วๆพี่ก็กระสวกกูแล้ว
เราจะไปนะโมพุทธายะ ไปเร็วปั้นเร็วปั้นเร็วเฮ้ย
โอ้ หือ
สวดได้ปะสวดได้ปะเออ ไอ้ป้านไอ้ป้านไอ้ป้าน
สวดให้เสร็จแล้ว โอ้ย
เอามันเป็นกู
ตายหนึ่ง
ไปช่วยบ้านไปช่วยบ้านเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปั้นรอไปปั้นรอไปปั้นรอไป
เฮ้ยมี healing มี healing ใครเอา heal เลยบ้าง ผมมี heal ผมมี heal
เดี๋ยวให้บ้านเลยเดี๋ยวให้บ้านเลยเดี๋ยวให้บ้านเลย
กูเนี่ยจะทำ
ขอเอ้ย mark หน่อยอยู่ไหนกันมะ
ตัวเสร็จตัวเสร็จตัวเสร็จตัวท้ายตัวเสร็จ
ถ้าตัวเสร็จแล้วต่อยเลย
เออ
มันได้เลือดมันได้เลือดถ้าตัวเสร็จแล้วอ่ะ
เฮ้ยมีฮิวเว้ย
เฮ้ยไปช่วยบ้านไปช่วยบ้านก่อน
มา
ปั้นอยู่ไหนปั้นปั้นอยู่ไหน
เลือดเต็มทุกคนเลือดเต็มทุกคน ไอ้ปั้นมาร์คปั้นมาร์ค
ข้างล่างเหรอ
ลงล่างเหรอ
เอายาเก็บยาไว้กูเก็บยาให้กูเพราะกูเกิดมาเลือดน้อย
อยู่ไหนวะ
โจทางลงอยู่ไหนวะอ๋อนี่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 
เอ้ยมึงอย่ามาบังกูที่มึงหลบไป
นี่
กูจะตาย
ทิ้งยาทิ้งยาให้ผมทิ้งยาให้ผม
ได้เดี๋ยวผมไปหาของจะล่อไฟฟ้ากันแล้วทีนี้
ผีมาผีมา
อยู่นี่อยู่นี่นี่
อุ้ยอุ้ยผีมีตันผีมีกัน
อุ้ย อุ้ยฟาดแรงนะเนี่ยคนนี้
เป็นผีกินเลือดออกได้เพื่อนเป็นผีกินเลือดออกได้จำไว้
เขาฟาดแรงว่ะ
เออเอาดิเอาดิ อุ้ยได้เข็ม
เฮ้ยพี่เข้ามาแล้ว หลังผมมา
ตายจะมึงไอ้เหี้ยบ้าน
อุ้ยปลาชิ่งโดนว่ะ
โดนเลยเหรอ เก่งว่ะ
เหมือน body block ให้ผมมียาอยู่
โอเคโอเค
อ้าวผีแม่งไปว่ะไอ้ใครเอายาวะคุณโจมาเอายามา
ยาไหน
อันนี้นี่นี่อันนี้เนี่ย
โอเคโอเค thank you thank you เฮ้ยพี่เขาล่อกู
เข้ามาแล้วนะเพื่อน
วิ่งไปไหนแล้ววะเนี่ย
รอคนเดียวเลย
อยู่กูอยู่กู ตรงนี้ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น
ไม่เป็นไรไม่ผมมียัน
นี่ไงอยู่ตรงกูเนี่ย
ขอเป็นหมัดโอ้โห
แปะยันแล้ว
โดนตันเขาโดนตันเขาโดนตัน
เฮ้ยเสร็จก่อนเสร็จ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 โอเคเสร็จไปแล้ว
เกือบจะ ไปแล้ว โอ้โหผีโหยหวนผีโหยหวน ตรงนี้มียันนะ
โอเค
วิ่งเล่นได้อยู่
อ้าว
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 ผีเข้ามาโดนไอ้นี่ไว้โดนใส่สินกูแตก
ตายเพราะสายสิญจน์
ตายอ่ะนะ
แกยิ่งนัก
กูกำลังหาของไปวางสายสิญจน์ปุ๊บแม่งเดินเข้ามาตึ๊บแตก
ตายเพราะสายสิญจน์นะครับ
ง่ายโคตรง่ายเลยเพื่อน
จริงจริงจริง
easy
ผีเดินเข้ามาโดนสายสิญจน์เลย
รอบนี้เป็น รอบนี้เป็นทีมจัดอะ
เออโคตรเป็นทีมเลย
เกลียด
ย้อนเกินอ่ะรอบเนี้ย ตายที่แล้วนี่ชนะได้เพราะเวลาหมดนั่นแหละ
โคตรดุนะเออ
เออ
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 ไอ้พี่ฟ้าแก้มบวมอะ
เออ